โอเคของน้องนะ เดี๋ยวเรา ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม
ค่ะ
แนว
channel
ครับผม วันนี้เรามาเลี้ยงฉลองกันใช่ไหม
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
ใช่ครับเพื่อนๆแล้วก็ผมเคยเกริ่นไปว่าเราจะเลี้ยงฉลองให้น้องแมวเหมียวทั้ง5ของเราที่
ใช่ค่ะ
สามารถทำมาให้ถึงณจุดนี้ได้วันนี้เราก็ตื่นแต่เช้าไก่โฮ
ใช่โอ้ตี 5ไหมอะ
เช้าไก่โฮ
ใช่โอ้ตี 5ไหมอะ
เวอร์เวอร์เดียเวอร์แล้วเวอร์แล้วตื่นแต่เช้า
เออ ตี 5ก็ตื่นได้ ทำได้แล้วก็หลับต่อ
เราตื่นตั้งแต่เช้าครับตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปซื้อปลาให้น้อง
หลับต่อ ค่ะ
เพื่อที่จะมาย่างกิน
ใช
จุดประสงค์คือ่จะไปซื้อปลาสบะแต่ปลาสบะ
ไม่มี
ไม่มีครับเพื่อนๆเราคือเลยได้ปลา
พง
กระพงมา
ปลากระพง
ใช่
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตัวใหญ่นี่ปลากระพงเดี๋ยวก็
ค่ะ นี่นี่นี่
นี่
นี่นี่อันนี้เราเมื่อวานเรา
ปลากระพงครับปลากระพง ปลากระพงได้ซื้อไหมน้องเดี๋ยวเรามาย่างปลาให้น้องกินครับเพื่อนๆมา
ค่ะ
อย่าให้เป็นการเสียเวลาในฉลองกันครั้งนี้เราเริ่มกันเลยดีกว่าไหม
จุดเตาดีกว่า
ใช่ไปเลยครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆนี่เราเมื่อกี้เราเตรียมอะไร
เราจุดเตาเลย นี่เตรียมเตาถ่านค่ะ
ใช่เราเตรียมเตาถ่านเสร็จแล้วนี่
นี่ พูดแล้วพูดแล้ว
คู่แล้วครับผมแล้วก็นี่คือ
ค่ะ นี่
ปลากระพงครับนี
ปลากระพงเราหาปลาสบะไม่ได้เลยต้องเอาปลากระพงมา
่ ใช่ไหม กระพงอ่ะเดี๋ยวให้แม่หอคอยครับผม
ใช่ใช่ใช่
น้องๆรอกันไปก่อน
น้องหิวมากเลยนะ
หิวแล้วตอนนี้หิวแล้วน้องหิวกันไปก่อนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อแกะดีกว่า
ครับผม นี่ วาง ขยับไปอีกขยับไปหนึ่งขยับปลาอีก โอเค พอไหม อันนี้ทำ ตอนนี้ บ่นหิวกันใหญ่แล้วไปไหนกันหมดแล้วก็ไม่รู้ หิวปลาหิวปลามื้อนี้คือมื้อของน้องแมวเหมียวเราอร่อยที่สุดครับผม
อื
ปลากระพง
ม นี่แล้วก็มีตะแกรงนะคะอ่ะใส่เลย นี่ไงพริกไง
ปลากระพงครับผม
ใส่ตรงนั้นก็ได้ อันนี้มีสดด้วย โอเค
อุ้ยน้อยมาน้อยมาลูกครับน้อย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  น้อยมา วิ่งละนี่ โอเค ของน้องนะ เดี๋ยวเราให้เย็นแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้แม่เอาพัดลมมาเป่า นี่ร้อนๆเลยครับมือนี้ แล้วก็รออีกหน่อยหนึ่งครับผม อร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะดูสีสันน่ารับประทานมากเลยเดี๋ยวจะแย่งน้องแมวกินนะเนี่ย
สีสัน <laughs> นะ จะแย่ง
แม่ขอชิมหน่อยได้ไหมอะ
ได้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 
พ่อกินปะ
กินดิ <laughs> แต่ลองด้วยกันนี่เดี๋ยวสุกแล้วก็จะเป็นของน้องเหมียวนะครับผม
โอ้น่ากินมากเลย
นี่สุกร้อนๆเลยนะครับผมโอเคครับผ่มเดี๋ยวรอให้เย็นก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูน้องกินกันครับผม
นี ดู
ตึง ติมครับผมติมบอกได้กินอะไรไม่รู้ ติมหอมเลย <laughs> กำลังแกะอยู่ครับ แม่กำลังทำอยู่นะครับผม ดูแล้ว
แป๊บนึงมันร้อนค่ะ นี่ โอ้เดี๋ยวเราเข้าไป
ติมมาแล้วติมนะหิวแล้วลูก
โอ้โห
ติมบอกหิวแล้วครับผม
นี่
นี่ครับ นี่ติมครับติม ดำอยู่นู่นครับผม <laughs> ต้ามาแล้ว
ได้กินได้กิน
เดี๋ยวแม่ แกะใส่แล้วก็เดี๋ยวตั้งให้มันเย็น
เดี๋ยวให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง
กระจายเนื้อให้มันเย็น
ให้มันเย็นแป๊บหนึ่ง
กระจายเนื้อ
นี่เราก็ย่างปลาเสร็จแล้วนะจ๊ะ
ใช่นี่แม่ก็ย่างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วช่วยกันทำน้องยังไม่ได้กินเลยใช่ไหม
ยังค่ะ
ยังคนก็หิว
สายแล้วนะเนี่ยคนก็หิวแมวก็หิว
คนก็หิวแมวก็หิวนี่ครับตอนนี้คือเย็นเรียบร้อยแล้วไม่ร้อนแล้วนะ
ใช่ใช่อันนี้คือ5 ตัว
1 2 3 4 5
3 4 5 ค่ะ
ทีนี้ก็ ไปเอาน้องเหมียวเหมียวมา
เอามาแล้วจะวุ่นวายกันไหมเนี่ยเอาพี่ดำก่อนไหม
พี่ดำมาก่อนพี่ดำมาก่อน พี่ดำก่อน
พี่ดำอยู่ใกล้
พี่ดำอยู่ใกล้
พี่ดำอยู่ใกล้มือเนี่ย
พี่ดำมาเร็วลูกมานี่
พี่ดำเอานี่อันนี้
นี่มากินตรงนี้ลูกมา นี่พี่ดำครับ
กินครับ
กินเปล่าไม่รู้นะพี่ดำอ่ะเขาว่าลีลาจอมลีลา
เอาไว้กินทีหลังก็ได้
เดี๋ยวพี่ดำเขาจอมลีลาครับผมเขาไม่รีบไม่ร้อนครับแล้ว
ไหนอ่ะ อยู่ไหน
เอาครับ นี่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 
เวลาแม่ให้กินหนูไม่กินนะลูกนะ
เต็มกำลังอร่อยเลยครับผมวันนี้ฉลองเดี๋ยวรอน้องน้อยเดี๋ยวอาร์มไปเอามาอยู่
วันนี้เรามีนี่ค่ะปลาซาบะ
นี่ สบายเลยปลากระพง โอ้ ดูดิ
เลย
ลืมโอ้ ดูดิ
เลย
ลืมเนี่ยขี้ลืมครับเก๋แล้วขี้ลืมครับผม
ไม่ได้แก่
ไม่ได้เก๋
แต่หัวสมองมันช้าช้า ช้า
ชัวสมองมันช้านะ เดี๋ยวเราน้องน้อยครับน้องน้อยน้องน้อยกำลังมาอยู่
อร่อยไหมลูกอร่อยไหมครับวันนี้เราเลี้ยงฉลองกันลูกเนาะ พอพี่อ้วนเยอะจังอะพ่อ
นี่
อร่อย
นี่ ดูครับดูครับโอ้คนหิวครับต้าใกล้จะหมดแล้วนะครับต้าน้อยกินนะลูก นี่น้องน้อยครับผม อร่อยเลยครับ ตา
อร่อยไหมครับ
อ้าวอ้วน อ้วนอิ่มแล้วลูก อ้วนอิ่มแล้ว
เอา
นู่นของพี่ดำของพี่ดำ
อันนี้เก็บให้พี่ดำลูก
เก็บไว้พี่ดำพี่ดำถ้ากินหลายคนพี่ดำจะไม่กินครับ เฮ้ยมากินให้หมดดิลูกนี่นี่ต้านี่ต้านี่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 อยู่นี่ลูกอยู่นี่โอ้ ติมก็อ๋อพอแล้วติมพอแล้ว โอ้รับปากติมมากินให้หมดลูกมาพี่อ้วนก็ไม่กินอีกแล้ว อ่ะลูกมากินให้หมดเร็ว
เดี๋ยวเขาก็กินเดี๋ยวก็กิน
นี่นี่ กินให้หมดลูกกินให้หมด
กินทั้งวันแหละ
ต้า
น้องก็กินอิ่มหมดแล้วนะคะทุกตัวเลยค่ะกินอย่างมีความสุขเล
อิ่มกันแล้วครับผมอิ่มแล้วก็ ใช่เดี๋ยวเราก็ถึงเราแล้วเราก็ต้องกินข้าวแล้วทีนี้
ย ใช่ใช่พ่อกับแม่ก็กินหิว
<laughs> หิวมากต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่อง
หิว ค่ะแมวยิ้ม channel
ใช่แมวยิ้ม Channel ครับผมครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายค่ะ